เราได้ฟังความคิดของคุณเอ๋นรินทร์ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของชุดความคิดที่ 1 ความหวังความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกาย และเราได้ทิ้งท้ายเอาไว้แล้วว่าเราจะคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกับอาจารย์พิเชษฐ์ ในสัปดาห์ที่แล้วเราทิ้งท้ายเอาไว้หลังจากที่เราได้คุยเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพ ให้พ้นจากเรื่องของ ปัญหา HIV แต่วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง มะเร็ง มะเร็งเป็นอีกโรคหนึ่งที่หลายๆคนพอเวลาเป็นแล้วใจเสียมาก ถึงขนาดเรียกว่าญาติพี่น้องบางคนก็ปิดบังไม่ยอมให้รู้ว่าเป็นมะเร็ง เพราะความเชื่อของคนไทยก็คือว่า เป็นมะเร็งนั้นอายุสั้น ตายแน่ๆแก้ไขไม่ได้ แต่เราลองมาฟังอาจารย์พิเชษฐ์ดูนะครับว่าเรื่องของมะเร็งนั้นเราจะดูแลตัวเราเองให้มีคุณภาพชีวิตได้อย่างไร สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์เล่าเรื่องมะเร็งให้เราฟังนิดนึงว่าภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งเป็นนวัตกรรมทางด้านสุขภาพของอาจารย์เนี่ยมันดูแลคนเป็นมะเร็งได้ยังไงครับ
ครับอาจารย์เราเคยคุ้นเคยกับการรักษามะเร็งด้วยเคมีบำบัด
คีโม
ด้วยรังสีบำบัดนะครับซึ่งก็ใช้กันมา 20-30 ปีนะครับ
ผมร่วง
แล้ว เราก็พบว่าผลข้างเคียงมันมีเยอะปัจจุบันก็มีการต่อต้านการใช้ตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็บอกว่ามันเชยมันล้าสมัยซะแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่ามันหลายๆคนก็ยังไม่มีทางเลือกก็ยังคงใช้อย่างนั้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อ ไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก็มีการตระหนักว่าเวลาที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอย่างนี้แทนที่ไปโยนระเบิดเข้าไปในร่างกายเนี่ย
ค่ะ
เราไปจัดการกับหาทางเลือกนะคือไปสร้างร่างกายให้คุณมาสู้จะดีไหมวิธีการอย่างนี้มันจะทำให้ไม่มีผลข้างเคียงนะครับก็มีการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดในทางการแพทย์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มีการประกาศรางวัลโนเบลให้กับภูมิคุ้มกันบำบัดสำหรับมะเร็ง
ค่ะ
วิธีการตรงนั้นก็เป็นการสร้างภูมิต้านทานให้สามารถจัดการกับมะเร็งต่อไปนะครับ
อืม
คือไม่ให้มีการดื้อยาเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่มันก็ยังมีผลข้างเคียงอยู่ดีนะครับ 20% 60% ที่เขารักษาได้ นะครับจนกระทั่งตอนหลังนี่ก็มีวิธีการสร้างภูมิคุ้มกันแบบใหม่ โดยการเจาะเม็ดเลือดขาวออกไปจากร่างกายผู้เป็นมะเร็ง แล้วก็เพาะเพิ่มจำนวน T เซลล์ขึ้นมานอกข้างนอกนะแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปใหม่
ค่ะ
เพิ่มให้มันถึง 5,000 เท่าแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปใหม่แล้วก็ไอ้
อืม
killer T เซลล์ที่ฉีดกลับเข้าไปใหม่ก็ทำหน้าที่ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งเองนะครับแต่วิธีการตรงนี้มันยังใช้ได้สำหรับมะเร็งเม็ดเลือดขาวเท่านั้น มะเร็งอื่นๆยังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับเพื่อว่าจะได้มาตรฐานที่จะใช้ได้ผลโดยไม่มีเกิดผลข้างเคียงจริงจังนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น นั่นคือวิธีการ ดูแลผู้เป็นมะเร็งในแพทย์กระแสหลัก เป็นเวลา 10 ปีแล้วนะฮะที่เราสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาในร่างกายของผู้มีปัญหาโดยเฉพาะยิ่งผู้เป็นมะเร็งก็ภูมิคุ้มกันของเขาลดลง
ค่ะ
แล้วเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงการสร้างเม็ดเลือดขาว Killer T cell ซึ่งไปจัดการกับ เม็ดเลือดขาวที่ติดเชื้อ HIV นะเพราะมีความผิดปกติ
ค่ะ
ที่พื้นผิวของเซลล์เม็ดเลือดขาวเม็ดนั้น
ค่ะ
เซลล์มะเร็งก็เช่นกันครับ เวลามันเป็นมะเร็งเนี่ยพื้นผิวเนี่ยมันจะมีความผิดปกตินะเป็นตำหนิอยู่แล้ว Killer T cell ที่เราบอกว่าเราสามารถสร้างได้ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จำไอ้ความผิดปกติตรงนั้นนะครับแล้วมันก็วิ่งเข้าไปหาเซลล์มะเร็ง
เขารู้ของเขาเองเลย
ก็ดูของเขาเอง
ค่ะ
โดยกลไกเดียวกันกับที่จัดการกับ
กับเชื้อ HIV
เชื้อ HIV นะไม่ที่อยู่ในเม็ดเลือดขาวเม็ดนั้นเพราะฉะนั้น เมื่อเรา สามารถ เลือกที่จัดการกับเซลล์มะเร็งเท่านั้นจึงเป็นวิธีการที่ปลอดภัยมากแล้วถ้าเราสามารถมีวิธีการที่เราจะกระตุ้น เซลล์ทีพิฆาตขึ้นมาร่างกายจากการเพิ่มเม็ดเลือดขาว TH1 และ TH17 ซึ่งเราพิสูจน์มาแล้วว่าเราทำได้แล้วเราทำยังไงครับเราก็ให้ใช้ สิ่งที่เราพัฒนามาจากสูตร มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้เรามั่นใจว่าภูมิคุ้มกันบำบัดที่เราใช้ สารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยเป็นภูมิคุ้มกันบำบัด ที่ทรงประสิทธิภาพจริงๆปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงแน่นอนนะครับ
อืมค่ะ
เมื่อปีที่แล้ววันมะเร็งโลกเราก็เลยรวบรวมคนที่เขายินดีจะมาให้กำลังใจกับผู้ที่ใช้นวัตกรรมของเราอยู่
ค่ะ
เพื่อจะสร้างกำลังใจเพื่อจะรักษาตัวเองจากการใช้นวัตกรรมของเรา
ค่ะ ค่ะ
รายแรกเป็นมะเร็งเต้านมมาเป็นเวลา10 กว่าปีจนกระทั่งเต้านมโตมากแล้วก็ระเบิดนะครับ
ได้ข่าวว่ามี เต้านมระเบิดด้วย
ใช่ครับเพราะเลือดก็พุ่งกระจายซึ่งตอนนั้นเธอก็บอกว่านับ
มันก็ต้องสิ้นหวังแล้วเนาะ
ครับก็มอบมรดกกันแล้วก็ลาสามีตอนก่อนนอนทุกคืน
ค่ะค่ะ
นะครับปัจจุบันนี้ก็4 ปีกับ 10 เดือนแล้ว
ค่ะ
นะครับก็สุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นปกติแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
น่าเสียดายนะครับคุณผู้ชมค่ะที่ เรื่องราวของคนเหล่านี้ที่ภาษาฝรั่งเรียกว่า testimonial หรือภาษาไทยเรียกว่า พยานตัวจริงที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ไม่สามารถนำมาออกอากาศได้เราก็ได้ฟังแต่อาจารย์พิเชษฐ์เล่านะคะ เพราะว่าแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงแต่ก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงที่พูดกันไม่ได้ แท้ที่จริงแล้วถ้ามีโอกาสได้นำเอาเรื่องจริงจากคนที่เป็นตัวตนจริงๆมานั้นจะเป็นประโยชน์กับผู้คนซึ่งกำลังเผชิญกับโรคมะเร็งเป็นอย่างมากที่จะก่อให้เกิดความมั่นใจ เรื่องราวของคนที่เป็นมะเร็งและใช้นวัตกรรมทางด้านสุขภาพที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดยังไม่หมดนะคะเราจะให้อาจารย์พิเชษฐ์มาเล่าให้เราฟังต่อในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้
ครับ
สวัสดีครับ